ใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่เขาอยากจะมาพิสูจน์อยากที่จะมารู้คืออะไร ก็คืออยากจะพิสูจน์ตัวเองแหละเพราะว่าเขาคุยกับชาลีมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วใจมันก็ต้องมีบ้างแหละถูกไหมความรู้สึกดีความรู้สึกอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างความรู้สึกอยากจะเอ้ยผู้ชายคนนี้ เขาตั้งใจหางานให้เราทำเขาตั้งใจที่จะดีกับเราเขาตั้งใจจะนู่นนี่นั่นกับเรานู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย คือก็เป็นดารานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขาเลยเลือกที่จะมาสัมผัสด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้เชื่อใครไม่ได้ฟังใคร นะครับอยากรู้ใครบอกใช่ไหมครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ฟังจากมาคำแปลนะครับอยากฟังมาคำแปลและเป็นคำแปลตรงนี้เป็นสิ่งที่กามินน่ะพูดมาตลอด นะครับพี่อภิญญาใช่ไหมครับอ๋ออยากรู้ค่ะใครบอกไม่ทราบนะครับแต่ไอ้คำแปลตรงนี้กามินเคยพูดมาหลายครั้งแล้วถ้าใครไปดูถ้าใครติดตามต้อมนะ ถ้าใครติดตามต้อมนะไปหาฟังได้เลยมันมีมูลฮะแล้วมีคลิปหลักฐานที่กามินเคยบอกด้วยนะครับไปหาฟังได้เลยถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้เชื่อแล้วในสิ่งที่พี่เขาแปลมาจากที่กามินพูดเนี่ยนะครับ แล้วมันทำให้รู้ว่า มีคนบอกว่าชาลีเป็นคนไม่ดีนะครับแต่เขาเลือกที่จะเชื่อใจตัวเอง นะครับเลือกที่จะเชื่อใจตัวเองนะครับเลือกที่จะ เคารพในการตัดสินใจของตัวเอง นะฮะ เขาน่าจะเป็นคนเกาหลีด้วยกันนั่นแหละคนเกาหลีที่บ้านเขาหรือคนที่รู้จักหรืออะไรต่างๆนานามันมีหมดแหละคนที่ เกลียดชาลีหรือไม่หวังดีต่อชาลีหรืออยากจะนู่นนี่นั่นอะไรก็เราก็คิดต่างๆนานาไปได้นะฮะเราคิดต่างๆนานาไปได้เราพูดได้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้พูดลอยๆแต่เรามีอ้างอิงจากคำพูดสิ่งที่กามินเคยพูดมาตั้งแต่นู้นแต่เขาไม่ได้ระบุตอนนั้นก็พูดว่ามีเพื่อนมีคนรอบข้างมีคนข้างกายเขาพูดว่าอย่าไปทำงานที่ไทยเลยนะแต่เขาหนักแน่นนะครับเลือกที่จะเชื่อใจนะครับโดยการ drop เรียนนะครับในการเลือกที่ไม่เลือกงานที่เกาหลีแต่ในการที่จะเลือกมาทำงานที่ไทยมาทำงานกับชาลีมาทำงานกับพี่ปูมาทำงานกับไว้ใจพี่ปูไว้ใจทีมงานชาลีนั่นแหละครับผมกำลังมองให้ว่า นะฮะผมกำลังจะมองให้ว่า ผู้หญิงคนนี้หนักแน่นนะ หนักแน่นนะแล้วก็เชื่อใจลีไม่หูเบาด้วย ไม่หูเบาด้วยนะครับในการที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับโดยการที่มา ซิมมี่สวัสดีครับ ซิมมี่ไฮคืออย่างเงี้ยคือเขาหนักแน่นและตัดสินใจเชื่อใจตัวเองแล้วมานั่นมันคล้องจองกับสิ่งที่เขามาพูดในวันเมื่อวานเนี่ย นะครับที่เขาหลังจากที่เคลียร์กับชาลี นั่นแหละครับ เห็นไหมครับว่าข้อดีของคือหนักแน่นแล้วไม่หูเบานะครับทุกคนเปิดใจนิดนึงเปิดใจฟังนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรด่าต้อมได้เลยด่าต้อมได้เลยนะด่าได้เลยด่าได้เลยอย่าด่าพ่อล้อแม่ต้อมก็พอนะครับต้อมยังไม่ได้พูดถึงชาลีเดี๋ยวต้อมไปพูดด่าต้อมได้เลยนะถ้าเกิดใครไม่เห็นต่างนะแต่สิ่งที่พูดมันมีเหตุและผลอ้างมีคลิปบอกจริงๆด้วยและเรามาพูดตอนนี้มันเข้าใจกันอยู่ว่า นะฮะ เขามาแปลให้เราฟังไงว่า มีคนพูดเกี่ยวกับชาลีไม่ดีนะครับ มีคนพูดเกี่ยวกับชาลีไม่ดี เดี๋ยวต้องขอพูดก่อนว่า มีคนพูดเกี่ยวกับชาลีไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวนะ ประมาณนั้นแหละที่ต้องมาไม่อยากจะเอามาเป๊ะๆอะไรขนาดนั้น แต่เขาเลือกที่จะเชื่อใจชาลี เลือกที่จะ ไม่ฟังคนอื่น อยากจะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะให้ไม่หูเบาอยากจะหนักแน่น และเขาก็เดินทางมาอย่างที่เราเห็นนั่นแหละมาทำงาน 40 วันนั่นแหละนะครับ ในรอบแรกที่เขามาเนี่ยครับเขาไม่ได้มาอยากทำงานในครั้งแรกที่วันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ แต่เขามาเพื่อที่จะมาดูว่าชาลีเป็นแบบที่หลายๆ คนคิดหรือไม่นะครับ ชาลีเป็นแบบที่หลายๆ คนมาฟ้องเขาหรือไม่มาเป่าหูเขาหรือเปล่า ใช่ ถูกไหมฮะ ถูกไหม เขาอยากมาดูตัวจริงไง ว่าให้เห็นที่ตอนอยู่ในไลฟ์ PK นะหน้าตาเป็นอย่างไร เขามันก็เลยอาจจะต้องไม่รู้ว่าเป็นข้ออ้างหรือเปล่าที่มาวันที่ 10 กุมภามา 4 วันนะครับ อาจจะมาดูตัวชาลีก็ได้กับทีมงานว่าสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาโดนเป่าหูหรือที่ทุกคนว่าเขาเนี่ย เฮ้ยชาลีไม่ชอบทำงานหรือคนที่ใส่ร้ายป้ายสีชาลีเนี่ย ชาลีเป็นแบบนั้นหรือไม่ แต่เขาพอมาสัมผัสในช่วงแรกวันที่ 10 กุมภามาอยู่ 4 วัน เขากลับไปตัดสินใจหนักแน่นเลย และเป็นที่มาของรอบสองนั่นแหละ ก็คือเขาไปบอกกับเพื่อนเขาอยู่แล้วว่า นี่ไง ชาลีไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนี่นะครับ คือเอาแบบสิ่งที่เขาแปลไม่ได้แบบคือเราพูดแบบความหมายรวมๆแต่ก็คือสิ่งที่ประมาณนี้นะครับ ก็ชาลีไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนี่ เขายังทำมาหากินดูแลทั้งบริษัทดูแลทั้งลูกน้องดูแลทั้งครอบครัว ถูกไหมฮะ นั่นแหละมันทำให้เขาเนี่ย เลือกที่จะ เปิดโอกาสให้กับชาลีมาทำงานที่ไทย เพราะอะไรชาลีของเราก็พูดอยู่ตลอดอยู่แล้วว่า บางทีบางครั้งมันคือการแสดงแต่เขาเอาใจเขาไปเล่น นะครับ การที่เขาเต็มที่ไม่ผิดหรอกครับ เพราะว่าเขารัก การที่เขาเต็มที่กับผู้หญิงคนนึงเนี่ย ไม่ผิดหรอกเพราะเขารักไง ถูกไหม พอมาดูกับตามาฟังกับหูแล้วเป็นไง นั่นแหละเขาถึงรู้เขาถึงรักแล้วก็มีความผูกพันที่ดี นะครับ และชาลีก็หนักแน่นเขาก็พูดต่ออยู่แล้วว่าเขาก็รักคนเดียวรักชาลีก็ตอนนี้ก็ไป PK นู่นนี่นั่นการอนุญาตให้ไป PK คืออะไรเขาแค่หึงเวลาไปหาผู้หญิงเท่านั้นเอง ไม่ได้ห้ามว่าจะไปนู่นไปนี่หรอกทุกคนบางทีบางอย่างเนี่ยบางทีบางอย่างเชื่อใจไหมครับ เชื่อได้ไหมครับว่า คนบางทีบางครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่คุยกันนะแล้วฟังแต่คนรอบข้างเนี่ย ไม่มีทางเข้าใจ ฟังแต่คนรอบข้างไม่มีทางเข้าใจเพราะคนรอบข้างไม่รู้หวังดีกับเราจริงหรือเปล่าผมไม่ได้บอกหมายถึง FC เนี่ย นะฮะที่เราที่แบบรักทั้งคู่เนี่ยผมไม่ได้ด่า FC นะผมหมายถึงพวกที่แบบไม่หวังดีนะครับผมไม่ได้ด่านะ FC ทุกท่านนะผมรักทุกคน FC ของเรามีทั้งดีและคนที่ไม่ใช่ FC จริงๆมาแฝงคนที่เป็น FC อยู่แล้วผิดหวังไม่เป็นไรถอยมาก่อนนะครับถอยมาก่อนแต่ผมไม่อยากให้ทุกคนทะเลาะกันแล้วมาจับมือเกี่ยวก้อยกันแล้วรักกันรักเขาทั้งคู่ก็ต้องช่วยกันนะครับประคองน้องเขาพยุงน้องเขาให้ไปได้ไกลที่สุดมันก็ต้องมีหึงมีหวงมีทะเลาะเบาะแว้งมีไม่เข้าใจกันบ้างเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาต้องมาสอนเขามาแนะนำเขาสิครับ ถูกไหมฮะไม่ใช่ไปแบ่งแยกเขา ถูกไหม เรารักเขาไม่ใช่ไปแบ่งแยกเขา ถ้าเรารักเขาเราต้องมาสอนเขาอันนี้ไม่ดีนะลูกอันนี้ไม่ดีนะลูกอันนี้ไม่ดีนะลูกอันนี้ อันนี้งอนเกินไปไม่ดีนะอันนี้หึงเกินไปไม่ดีนะต้องมีเหตุและผลนะอันนี้เขางานนะอันนี้ชาลีอันนี้นู่นนี่นั่นนะ มันก็แค่นั้น นะฮะมาคุยกันมาบอกกันสิแต่พวกเราไปแยกเขาออกไงเพียงเพราะว่าเห็นไอ้เนี้ยเรายังไม่รู้เลยวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงยังไม่รู้เลยว่าชาลีคิดอะไรยังไม่รู้เลยว่ากามินคิดอะไรแต่บางทีความเข้าใจของชาลีกับกามินอาจจะนะครับ miscommunication สื่อสารผิดพลาด เท่านั้นเองเขาต้องมาคุยกันนะครับเขาต้องมาคุยกันเพราะอะไรใจเขามันรักกันอยู่แล้ว คือต้องบอกอยู่แล้วว่ากามินคนบอกว่าเขาไม่ได้โกรธชาลีเลยที่พูดตรงๆเพราะอะไรต้องพูดอยู่ตลอดและทุกวันอยู่แล้วด้วยว่า กามินเป็นคนพูดตรงมาก กามินเป็นคนพูดตรงมากนะฮะ คือเขาชอบด้วยซ้ำที่ชาลีพูดแบบนั้นเขาไม่โกรธเลยเขาบอกเลยนะที่เขามาแปลนะทุกคนไปฟังได้นะ เขาไม่ได้โกรธเลยที่ชาลีเป็นคนพูดแบบนั้นพูดตรงๆแบบนั้นตอบเขาถามนักข่าวถามแบบไหน FC ตอบแบบไหนคือเขาพูดตรงๆแบบนั้นน่ะเขาไม่ได้โทษเลยเพราะตัวเขาเองก็เป็นคนที่พูดตรง ถูกไหม นั่นแหละครับ ทุกคนให้เวลาเขาหน่อย และเรียนรู้ไปพร้อมๆกันอย่าให้เขาทั้งคู่เรียนรู้สองคนในเมื่อเราเขาจีบกันสองคนใช่ไหมก็เราเชียร์กันเป็นแสนไง เราต้องเอาใจช่วยเขาสิ ถูกไหมล่ะ แล้วเราจะไปรีบแยกเขาออกจากกันทำไมอ่ะทั้งที่เรายังไม่รู้ อะไรเขาเลยอ่ะ หืม ถ้าเขารักกันโกรธกันเกลียดกันเขาก็อยู่กันสองคนแน่นอนถ้าเกิดคุณคิดแบบนั้นว่าก็รักกันก็อยู่กันสองคนไปสิเอาแล้วคุณมายุ่งทำไมล่ะ ถูกไหมล่ะ ก็ถ้าเกิดเราอยากจะยุ่งอ่ะเราก็ต้องให้พื้นที่เขาเราก็ต้องยุ่งโดยการที่เรียนรู้วัฒนธรรมของทั้งคู่พร้อมๆกันสิ ถูกไหม เออ ก็จะไปแยกเขาจากกันทำไมล่ะ เรารักเขานะ40 วันเนี่ยมันพอเหรอ ถูกไหม ถูกไหมล่ะ 3,000 4,000 คนอยู่ตรงเนี้ย นั่นแหละ คือกำลังจะบอกว่า เรานะ <laughs> ไม่ได้ศูนย์ค่ะ คือเราก็จะบอกว่าในเมื่อเรารักเขาเราจะจับเขาแยกออกจากกันทำไมคะ ทำไมเราไม่จับมือกัน FC ทั้งสองฝ่ายจับมือกันแล้วพยุงประคองเขาให้เดินไปในจุดที่ทุกคนต้องการล่ะ เพียงแค่ว่าคุณไม่ถูกใจถูกจริตแค่นี้แล้วคุณจะจับเขาแยกออกจากกันแล้วเหรอในเมื่อทั้งสองเขายังไม่แยกออกจากกันเลยปากชาลีก็บอกอยู่แล้วว่ารักผู้หญิงคนนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผู้หญิงคนนี้คือ number one คือที่หนึ่งนั่นแหละ ถูกไหมล่ะ กามินก็บอกฉันหึงฉันหึงก็หึงก็เป็นหึงก็เป็นหึงอ่ะเขาก็รักของเขาก็ปกติเราก็เข้าใจในบริบทของเขาด้วย บางคนดูใจตั้งแต่6 เดือนถึง1 ปีใช่ บางคน10 ปีถึงจะคบพ่อแม่แล้วแต่งเลยก็มี นะฮะ ขอร้องทุกคนอย่าเพิ่งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเลยมันอยู่บนฐานว่าเรารักเขาใช่หรือไม่ ถ้าเรารักเขาจริง อยู่ข้างเขาไหม ลูกเราหลานเราน้องเราพี่สาวเราพี่ชายเรา นะฮะเขาเป็นแบบเนี้ย แทนที่เราจะช่วยเขาแนะนำเขาสอนเขาติติงเขา เราจะจับเขาแยกออกจากกันเลยเลยฮะ ถูกไหมล่ะ มันก็ต้องมีโอกาสเพราะอะไรเขารักกันไงในเมื่อทุกคนรู้อยู่แล้วเต็มอกว่าเขารักกันแต่ทุกคนไปยึดกับสถานะไงเพราะสถานะมันก็โยงมากับวัฒนธรรมเขาว่าการไม่ให้สถานะไม่ใช่ว่าเขาไม่รัก นะครับแต่มันอาจจะอยู่กันที่ว่าการตกลงกันปลกลงมงใจกันว่าคำว่าแฟนนะครับคำว่าไม่สถานะแต่เขาบอกว่าเขาคุยกับชาลีคนเดียวนั่นแหละมันก็คือสถานะอยู่แล้วของคนเกาหลีที่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าผู้หญิงเกาหลีเขาพูดแบบนี้ว่าคุยกับผู้ชายคนนี้คนเดียวนั่นก็คือคนนี้คนเดียว ต้องให้เวลาเขาใช่ นะฮะ นะครับผมนี่แหละคือประมาณนี้คือในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราบอกและเขาก็บอกอยู่แล้วว่าต่อให้หลายคนที่ดราม่าด่าเขาว่ามันพลิกกลับตาลปัตรเลยนะเพียงแค่วันที่ไปส่งสนามบินวันที่เท่าไหร่นะ ไปส่งสนามบินทุกคนน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วง พอข้ามอีกวันนึงทุกคนด่าสาปแช่งเขาแบบสารพัดเลย ถูกไหมฮะ นี่เหตุผลทุกอย่างเขาก็บอกหมดแล้วนะครับ เหตุผลทุกอย่างเขาก็บอกหมดแล้ว และชาลีนะฮะเขาก็เข้าใจแล้ว เพราะแฟนเขาเนี่ยหวานใจเขาเนี่ยโทรมากาโต้กาโต้กาเกากาเกาเขาก็เข้าใจแล้ว และเขาไม่เกิดไม่เข้าใจเขาจะบอกว่ายังไงหลังจากที่เขาเคลียร์กัน ผมรักของผม ถูกไหมฮะพูดคำนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจคือรักนั่นแหละ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือที่หนึ่งของเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือที่หนึ่งของเขาตลอดไป เพราะเขารักของเขามาก เขาคือเราคือว่าอะไรเขาเป็นคนที่รักง่ายแล้วก็ลืมยากด้วยชาลีอ่ะแล้วเขารักของเขาอยู่แบบเนี้ยนะฮะแล้วเราจะไปดึงเขาจากกันทำไมในเมื่อเราเชียร์เขาไม่ใช่เหรอแล้วไปดึงเขาออกมาแล้วอย่าไปรักแล้ว ต้องก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ นะฮะ รักจริงกันรักจริงเราก็ต้องช่วยน้องเขา นะฮะติติงน้องเขานะครับ อะไรที่มันไม่ดีก็ติติงน้องเขาเพราะว่าเขาคือครอบครัวของพวกเราไม่ใช่เหรอฮะ นี่จ้องแต่จะแยกเขาจากกันน่ะทั้งที่เขายังไม่ได้บอกเลิกบอกแยกเลยอ่ะแล้วจะไปแยกเขาจากกันทำไมชาลีบอกถอยหรือยัง ต้อมก็ฟังอยู่นะก็ดูไลฟ์เหมือนกันนะไม่เห็นว่าชาลีบอกถอยนะ ถูกไหมฮะกามินก็ไม่ได้บอกถอยก็ดูไลฟ์พร้อมๆกันน่ะกามินบอกทุกคนถอยหรือยัง ก็ยังไม่ได้บอกถอยเลย